ติ้งนองติ้งนองยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทคลิปที่ 3 วันที่ 13 เดือน 2 ค่ะช้อปปิ้งออนไลน์ผ้าไหมสุรินทร์ลายต้นโพทอ5ตะกอยกดอกลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยราคาพิเศษ 3,799 บาทจาก 4,000 ไม่ขายค่ะเพราะฉะนั้นลายต้นโพนี้แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะถูกต้องถูกใจ หรือว่าสนใจเพราะว่าเป็นลายมงคลเนาะต้นโพเป็นต้นโพแห่งความเป็นสิริมงคลนะคะเป็นต้นโพแห่งการตรัสรู้เพราะฉะนั้นผืนนี้เหมาะสำหรับไปใส่กรอบหรือว่านำไปไว้ในห้องพระหรือว่าสวมใส่เป็นผ้าคลุมไหล่หรือว่าสวมใส่เป็นผ้าถุงได้หมดเพราะว่าไม่ได้ออกแบบมาว่าจะต้องนำไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพราะฉะนั้นผืนนี้ถือว่า ทอได้สวยนะคะแล้วก็มัดหมี่ได้สม่ำเสมอสีสม่ำเสมอในการมัดหมี่แล้วก็ย้อมสีแล้วก็การทอก็สวยเลยทีเดียวไม่งั้นไกด์แพทไม่เลือกนำมาโพสต์แต่ว่าไกด์แพทจะไม่รู้เลยว่าคุณผู้ชมท่านไหนจะได้เป็นเจ้าของทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะแล้วก็มีหน้านางชายคลุยที่สวยงามเพราะฉะนั้นผืนนี้ไกด์แพทบอกได้คำเดียวว่าสวยค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าคุณผู้ชมท่านไหนจะรอคอยผืนนี้มาเนาะบางทีไกด์แพทนำลายต้นโพมาแต่ว่าเป็นโทนสีน้ำตาลแต่ว่าโทนสีน้ำเงินนี้ท้องผ้านี้ก็อาจจะมีคุณผู้ชมบางท่านชอบเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาชมค่ะก็ต้องกดติดตามกดกระดิ่งคุณผู้ชมจะได้ชมคลิปปัจจุบันช้อปปิ้งคลิปปัจจุบันถ้าไปชมคลิปเก่าก็ได้ชมแค่ลายผ้าไหมอันนี้คือได้ชมได้ซื้อทันโทรมาเลยค่ะไกด์แพทรับสายแต่ละวันไม่เกิน 4 ทุ่มนะคะถ้าเป็นคลิปเก่าคุณผู้ชมชมเฉยๆเพลินๆแล้วก็คลิปใหม่เนี่ยค่ะเป็นคลิปปัจจุบันคุณผู้ชม เห็นเลยว่าคลิปนี้1วัน1ชั่วโมงนั่นแหละค่ะยังซื้อได้เลยเพราะว่าคุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ได้ดูคุณผู้ชมบางท่านเมื่อเป็นของเขาผ้าไหมก็จะเป็นของเขานี่ไกด์แพทสวมใส่หุ่นให้ชมว่าลวดลายเป็นยังไงนะคะไม่ได้จับเป็นนุ่งหน้านางเพราะว่าไกด์แพทไม่ถนัดในการที่จะตัดต่อแบบนั้นเพราะว่าจะใช้เวลาถ่ายทำมากเลยตอนนี้ก็ถ่ายทำทีละผืนเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นทีละผืนจะได้ช้อปปิ้งได้ถูกเพราะว่าเป็นการช้อปปิ้งออนไลน์โดยคุณผู้ชมไม่ได้เดินทางมาก็ต้องใช้วิธีแบบนี้ให้เห็นลายผ้าไหมชัดๆนะคะใกล้เคียงสีจริงมากที่สุดจ้าเพราะฉะนั้นสนใจผืนนี้ค่ะติ้งนองติ้งนองเลือกเบอร์ที่ชอบเลือกลายที่ใช่ทั้งหมดในคลิปนี้ลงทีละผืนให้คุณผู้ชมได้เลือกลายต้นโพ 3,799 บาทพร้อมอาบน้ำยานะคะแล้วก็ส่งฟรีถึงบ้านท่านติดต่อไกด์แพทมาด่วนเลยใครที่ติดต่อมาก่อนจองก่อนจะได้สิทธิ์ก่อนนะคะติดต่อมาโทรมา 0812571709 0812571709 นะคะใครที่เข้ามาชมเฉยๆก็กดถูกใจเป็นกำลังแรงใจใครที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ